โคเจโร่วาซาร่าเนี่ยแบบโอ้เจ้านายสาวๆวายก็กรี๊ดเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยเจ้านายกับคนใช้ เปลี่ยนตัวบ้างดีไหมเนี่ย
อะไรวะมียิ้ม
มียิ้มนี่คือน่าจะแบบประมาณว่าคู่กันได้เปล่าอะไรเงี้ยป่ะ อันนี้คู่กันไม่ได้สายเดียวกันแล้วที่ไปขวานี่คืออะไร
สายเดียวกัน อันเนี้ยคือกูตัวหลักใช่ไหมกูก็เล่นได้แต่ตัวหลัก
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วนี่คืออะไร
สุ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่สนกูจะดูนม <laughs> ไม่ต้องขอพี่เล่นตัวอื่นพี่ไม่เล่นพี่เล่นตัวนี้ตัวเดียว
ใช่เราเล่นผู้หญิงอยู่แล้วเกมนี้
พอใจ ป๋าไม่เล่นเมื่อไหร่กูก็ถ่ายเมื่อไหร่ไม่ต้องห่วง
ประมาณนั้น
ได้ดูเรื่อยๆน้องไม่ต้องห่วงดูได้เรื่อยๆจ้องหน้า
บอกกูมีจ้องหน้ากับมึงเอาไม่มีนมออกนม
โอ้มาแล้ว
มี
มาแล้วโผล่มามุมเดียว
เนี่ยเริ่มจ้องแล้วซูม
ซูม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 
ซูมซูมซูมกดเลย
ซูม
ซูมเฮ้ยแต่แม่งจาง
จางมันก็เป็นอะไรเป็นดิฟเป็นดิฟไงลึกตื้นลึกหนาบาง
แสงมันแยงตา
มึงกดไปสักทีเถอะโออ่ะไปก็กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดดูมุมไปเรื่อยๆมันคุยไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่เสียเวลา
จ้ะ ซูม
ว่า
จะซูมทำไมเนี่ย
เอาง่ายๆป๋ากดเร่งๆไปช่วงที่ไม่เห็นนมไปซะ กดเร่งๆไปเร่งๆไปเร่งๆไป
ข้าไม่คิดอย่างนั้นข้าคิดว่านี่ท่านคงใช้เอง ไม่ข้าไม่มีตังค์ใช้
อ๋อข้าหันไปดูนมแป๊บหนึ่งหันกลับมา ท่านแอบหันไปดูนมได้ไงข้าไม่หันเลยเนี่ยเห็นไหม
หันแอบเลย ข้าต้องตั้งหน้า
เจ้าโง่เอง
เจ้ามันอ่อนหัดนัก
เจ้าอ่อนหัดนักการดูนมเหมือนมันเป็นศิลปะ
ข้าได้แต่เหล่อะไรเงี้ย
ดูหลังไปก่อน
ดูหลังไปเซ็กซี่เหมือนกัน
ตัดเลย
ได้ตัดเลย
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวไม่ทันได้เห็นเลย
ไอตัวเอกบอกข้าไม่อยากดูนมได้เพราะว่าเกาะข้ามันบังทางข้างข้า
นี่ด้วย โอ้มีดาบอ้อดาบไฟ
ดาบใหม่ อ๋อบวกอ๋อมันเปลี่ยนท่าแล้วก็มี option เสริมใช่ไหม
มีดาบเลเวลด้วยมีอาดาบเลเวลดาบด้วย
เห็นเขาบอกมีเก็บ trophy อะไรนะเก็บอาวุธทุกชิ้นเต็ม <laughs> มึงบ้าปะเนี่ยอะไรเงี้ย
ปล่อยเขามา
มาใหม่
แต่ตอนกูเล่นโอโรจิก็มี trophy เนี่ยซึ่งกูเก็บแล้ว
มึงเก็บด้วยเหรอ
เฮ้ยมีอัพเหมือนนี้ด้วยว่ะ
มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่มีวิธีอยู่
อ่ะฮะ
คือไปเล่นจิโกกุรอบหนึ่งไปเล่นแบบยากสุดรอบหนึ่งแล้วกลับมาซื้อไล่ซื้อทุกตัวเลย
อ๋อ
เฮ้ยช็อปมีแบบ
อ๋อ
มันมีวิธีอยู่
คล้ายๆอะไร Final 12ด้วยว่ะ
อีกแล้วอ่ะ อ๋อปลดแบบเปิดไปเรื่อยๆจะเปิดแผ่นป้าย
ประมาณนั้น
อ๋อ
เปิดแผ่นป้าย
เปิดแผ่นป้าย
เอาละผู้สนับสนุนรายการ
รายการ
เปิดแผ่นป้าย
ร้านค้าร้านเจ๊ติ๋มสังลังอันลังสิตอะไรใช่ไหม
เจ๊ติ๋มรังสิตเปิดแผ่นป้ายแล้ว
เปิดแล้วมันเปิดได้กี่อันวะ
ยินดีด้วย น่าจะต้องใช้จำนวนแน่หนึ่งหรือเปล่า เอาไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้แดงๆนี่คืออะไร
ลองป๋าลองเปิดดูก่อนดิ
เลเวลเปล่า อ๋อไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ป๋าเปิดไป
ไม่พออันนี้ได้อยู่ไม่พอ
อันที่เรืองแสงหรือหมดแล้ว2เวลมั้ง
น่าจะปลด มันไม่มีพอยให้กูดูว่ากูปลดได้กี่ครั้งวะ
หมดแล้ว ใช้ตังค์ป่ะ
หรือเฉพาะเอ้ยขึ้น2เวลกูให้มึง2อัน
คงงั้นแหละ
อ๋อ
งั้นแหละ
คงงั้นแหละ
อันงั้นมึงลองกดดู
ของกูไม่มีอาวุธใหม่เลยมีรองเท้าคู่เดียวเนี่ย ไม่เคยให้กูเลยม้านี่กูเปลี่ยนได้
เอาละ จะมาเดียวกูนี่หว่า
ใช้คู่กันอยู่แล้ว
กดโอดิ
มันดูตรงไหนวะพอย
นั่นดิ
มี R R นี่คืออะไร
อย่างกว้างไอ้สัตว์ นี่เนี่ยก็มุมกล้องนี่ไง
อ๋อ
นี่
โอ้ยโอ้ยปรับเพื่ออะไรวะ
อยากเห็นภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยเว้
ไม่มึงจะปรับแบบ 3D ทำไมวะ
ท่านสินะเกมบางทีก็ทำให้มันเปลืองงบประมาณไปไงมาอัพไม่ได้
ไม่ได้
แปลว่าไอ้ป๋าใช้หมดไปแล้ว
ใช้ตังค์ ว่าใช้ตังค์อ่ะอัพ
ใช่
500
ลองกดเข้าไปดูดิ
ใช่ไหม
ไม่เห็นมีบอกเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีหนังสือ
อ๋อหนังสือ skill get แปลว่าถ้าเกิดว่ากูเล่นไปเนี่ยกูไม่ได้อะไรเลย
อ๋อใช่ตอน หนังสือ
ใช่
อ๋อเนี่ยกด
เพราะว่า skill จะไปที่คนจอยหนึ่งอย่างเดียว
กดออก
เข้าไปดูหน่อยดิ
อะไร
กดเข้าไปดู skill เมื่อกี้
เฮ้ย
เนี่ยหนังสือ
อันนี้มันขายมันหายไปไงมันขาด
ที่ต้องใช้และหนังสือที่มี
อ๋อแปลว่าป๋าใช้ไปก็คือกินอย่างนี้ไปด้วย
เออ
โอ้
ป๋าแม่งเลวอ่ะ
ป๋าแม่งเลวอ่ะ
ก็เล่นก็หมด story นี่หว่า
ช่างมันเถอะกูไม่ซีเรียสกูจะดูนม
ใช่
เออ
เฮ้ยเรารอดอยู่แล้ววิน
ว่าแต่มันเปลี่ยน costume ตัวละครยังเนี่ย
ต้องซื้อเดียวสิ
ไม่ใช่มันมีเปลี่ยนตั้งแต่แรกอยู่แล้วแม่
น่าจะมีมั้ง
เดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวค่อยหา
เปลี่ยนตอนเลือก
น่าจะไอ้เรื่องเมื่อกี้แหละ
มันน่าจะเป็น ปกติของพวกมูโซะ
น้องบอกรอชมรอดูนมเลยน้องบอก ไม่เป็นไรเราไปกันต่อ มา ไข่เนี้ยไข่เนี้ยไข่เนี้ย การแบบมุมจังหวะมันอันนี้ไม่มีทางเป็นจริงได้เฮ้ยชึบโชเชโชเช กูสีอะไรวะ
สีฟ้า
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 ซึ่งกูก็ตีจุดนั้นอยู่อ่ะ
ตีอยู่กูต้องไปหามึงใช่ไหม
อ่ะฮะ
ถ้ากูไม่ไปล่ะ
ก็แล้วแต่
มันก็ไม่เปิดจุดต่อไปสิ
ไม่กูตีบอสเสร็จมึงไปจุดต่อไปก็ได้ไง
เอาไงป๋ามันตีป๋ามันตีอยู่แล้ว
โอเค ห่วงป่าสู้ไม่ได้แบบว่าห่วงค่ะห่วงพี่ชายค่ะอะไรเงี้ย
ป๋าจะตายนะหายไปครึ่งแล้วอ่ะ
กู โดนปิวเมื่อกี้กูปิวเนี่ย
ป๋าจะตายแล้วหายไปครึ่งแล้ว
เห็นไหมพอเงี้ยก็แพ้อีกทีเนี้ย
normal จริงอ่ะ
normal จริงบอกแล้วว่าเกมพวกนี้เห็นไหมอย่างที่บอกวินเกมพวกนี้มันเล่น normal ไม่ได้รอบแรกอ่ะมันต้องเล่น easy ก่อน
เฮ้ยแม่ง
ตายตายกูให้ป๋าแม่งดองเลย
ไม่อารมณ์แบบเฮ้ยบอสขึ้นไปเสยอากาศได้ด้วยคืออะไรวะ
ก็มันเป็นอย่างเงี้ยตอน easy มันแค่ยักแงะเงี้ยแงะมีการนิดหน่อยไอ้นี่ฟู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 เดี๋ยวมึงดูตอนจิโกกุมัน
ใช่ จริงก็ขู่มันจะรัวมาก
จิโกกุไอ้พวกตัวลูกจ๊อกเนี่ยมัน combo ใส่เราทุกตัว
เย่ เฮ้ยเกี่ยวคอ งอเข่า เรียบร้อยแม่กูสู้ได้ ให้ไปช่วยไหมป๋า อยากไปช่วยไหมครับ
เฮ้ย
มันบล็อกด้วย
ไปได้นะ ไปได้นะ
เออมาเลยมาเลยมาเลย
โอเคค่ะ บอกคำหวานๆให้หนูฟังกันสิคะจะได้ไปหา
ไม่มีค่ะ
ไอ้สัตว์
ป๋าก็พูดเป็นน้ำตาล
น้ำตา
น้ำตาล
อ้าวมาหากูแล้วดีกว่าโอเคงั้นกูไปของกูต่อแล้วกัน
หวานจ๊อบเลยใช่ไหมป๋า
หวานจวบเลยพูดคำหวานๆหน่อยสิคะน้ำตาล มึงรักกันมากเลยอะไรเงี้ย มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมันโอยชน มันจะโดดมาทำไมพวกนี้ โหแม่งอย่างเยอะตัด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 ลูกเตะมาดาวเหนือค่ะ ทีบไอ้ อ๋อมันเหลือเกิน S S S มันเก่งไปปะเนี่ยกูว่าตีไม่ตายอ่ะเห็นไหม
นั่นแหละ
ก็นั่นแหละถึงได้บอกว่าอย่าเพิ่งเล่น normal อะ
เกี่ยวขาเกี่ยวคอเรียบร้อยกูแต่กูก็สู้ได้เห็นไหมกูชนะอยู่เนี่ยเห็นไหม
สู้ได้แต่นานหน่อย
ใช่ ไม่นานเลยเมื่อกี้ตีแป๊บเดียวเพราะกูมีกดไม่ตายไงมึงกดไม่ตายสิ มึงบ้าปะเนี่ย
กูยังงงแม่งศัตรูมาเรื่อยๆเลยเว้ย
มึงเก็บมานาไว้ทำอะไรวะ
เออมึงเก็บเกตไม่ตายทำไม
โทษทีกูลืม
เออ คือเกมนี้มอนมันศัตรูมาเรื่อยๆทำไมกูชอบเรียกว่ามอนไม่เข้าใจ
ชินไง
มันดูมันคือมันดูไม่เป็นทหารนะมันเหมือนกับเป็นโคลนนิ่งทุกอย่างมันโผล่มาเรื่อยๆอ่ะ แต่มึงพูดงี้นะวิน
ป๋าทำอะไรป๋าอากาศล้วนๆเลย
ไอที่อะไรนะ
ตีบอส
ป๋า
แต่ก็อะไรนะที่วินไอวินบอกว่าทหารวันนี้มันแบบมาโง่ๆนะบาซาร่าแม่งหนักกว่านี้อีก
มันตายนานแล้ว
บาซาร่าแม่ง
บาซาร่านี่คือมึงมาทำไม
หลากหลาย หลากหลายกับมึงอีก
มึงมาทำไมบาซาร่า เอ้ย แต่บาซาร่าเจ๋งนะมีประกอบร่างสร้างตัวด้วยนะใช่ไหมมีประกอบเป็นล้อแล้วกิ้งชนเราได้ด้วยอะไรเงี้ยมึงมีจินตลีลาด้วยอะไรเงี้ย
ประกอบเป็นล้อ มีกำแพงปืนใหญ่ด้วยว่ะ
เออ โคตรเจ๋งอ่ะ โอเคกูไปในต่อดีวะ หมดแล้วกูต้องกลับไปนู่นนี่ว่ะป่าแม่งช้าว่ะ
โทษทีครับ
ต้องให้เป็นหน้าที่กูตลอดเห็นไหม พอเกตมึงเต็มมึงก็กดไอ R3 ไม่กดอะไรนะกด R1 ที่มันจะเร่งให้ตีแรงขึ้นอ่ะป๋ากดไปเลย
ขึ้นนี้เหรอ
เนี่ยมันไอลูกไฟอ่ะลูกไฟอ่ะลูกไฟอ่ะกดเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงใช้อะไร R3 เหรอ
อ่า
R3 ก็กดเถอะเพราะมันจะมีเกจลูกไฟมันจะเป็นบวก damage ไปอีกทีนึงไงเข้าใจป่ะ ใช่ป่ะ R1 หรือปุ่มอะไรวะจำไม่ได้ ไม่รู้ลืมไปหมดละเล่นๆเลย มาแล้วฮ่าโอ้ frame rate drop ขอบคุณค่ะมากลับ <laughs> มาแค่นี้แหละ
กล่อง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 
เพื่ออะไร
กล่องเป็น item เพิ่มเลือดมันจะไม่จำเป็นตอนนี้
มันถ้าเป็น item เพิ่มเลือดมันจะเป็นเหมือนกับ กระสอบข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
จ้าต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 าลูกเตะหมัดดาวเหนือจ้าตูม เฮ้ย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  เฮสเฮสเอสเอสเอส mission ไปนู่นไปต่อลุยเลยปะพวกเรา
ประมาณนั้นโอ้
ไปแล้วเย่ มีบอสด้วยนี่วะบอสปะวะหรือเอ้าเข้าไม่กูเข้าไม่ได้ปะโท
เดี๋ยวกดไปเอามาดูหน่อย
มันเข้าไปไม่ได้มันติด
อ๋อม้าห้ามเข้า
มาห้ามเข้าห้ามมาเข้า
อ๋อเหรอโอเคห้ามมาเข้ามาบอกกูร้องไห้เลยทำไม
คนเข้าได้มาห้ามเข้า
กู ผิดอะไร เร่งนี่ไงเนี่ยแล้วจะเตะนะพอเร่งนี่เราจะเตะเป็นลมไหมป่าเห็นป่ะ
กดเลยนะ
R1
อ๋อ R1
เออ เนี่ยเตะเป็นลมแล้วมันจะโดนเยอะขึ้น
ทำไม R1 กูปล่อยคลื่นวะ
ไม่รู้ว่าของอันนี้มันเร่งเกจเฉยๆอะ
เออคงไม่เหมือนกันแหละ
ว้าวว้าวตัวอะไรเนี่ย
โอ้ตัวอะไรพุ่งมา
บ้ามีการรวมพลังมันก็เตะเลยแล้วกันจังหวะนี้
ป่ะ
จัดให้ ต้องฆ่าให้เยอะกว่าป่าให้ได้ ขอกูบ้างมาให้กูเตะบ้างดิเออนั่นแหละ ป่าอย่าเร็วนักสิตามไม่ทันละ
กูสายพุ่งนะ
ก็จริงนะกูต้องวิ่งตามเนี่ยกูเหนื่อยเนี่ย เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเนี่ย นะแต่จังว่าน้องบอกตรงเสียงตอนสู้กันนี่โคตรดังเลยแต่ตอนพูดคุยกันนี่โคตรเบาเลย
เงียบไงเงียบเงียบดูนมอย่างเดียว
มาแล้วฮะ เงียบดูนมอย่างเดียวเขาให้เขาเงียบดูนมสินะ เป็นความสุขเล็กๆก็
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านม
สิ่งที่เป็นนมสิ่งที่ว่านม
ไม่เล็กแล้วมั้ง
ไม่เล็กอ่ะคนนี้ไม่เล็กอ่ะ
สิ่งไม่เล็กที่เรียกว่านม
ตุ๊กตุ๊กกังเงินเดินจ้าอะไรใช่ไหมมาทักทายอะไรเงี้ย มาทีไรก็ดูนมทุกที หมดแล้วเหรอตายหมดแล้วเหรอไหลอยู่วะ ต้องไปนู่นต่อไหม นี่ป่ะประตูไม่เปิดอ่ะ
เห็น ลูกศรละ
เอาเตะได้ด้วยเว้ย
เตะอะไร
นี่ไงปามาหากูเร็วๆจะกดไม่ตายคู่เร็ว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 
อยู่ไหนวะ
มึงมามึงอยู่ไหนเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มากด ดีมากลูกเตะพายุบุญดอกซากุระ ประมาณอะไรนะไว้เป็นให้ปลากิน คิดท่าไม่ออกแล้วแม่งท่าเริ่มเยอะไม่ป่ามันลากตูไปไกลจังวะกูเตะไม่อะไรไม่โดนเลยไม่น่ามาเล่นด้วยกันเลยบอกไว้ก่อนอ่ะ
อารมณ์แบบตัวกูสายกวาด
มึงกวาดมอนไปมึงกวาดรุ่นน้องไปหมดเลยอ่ะไม่แบ่งกูเลยอ่ะกูเตะอะไรไม่ได้เลยอ่ะแม่ง
เราคงต้องแยกทางกัน
คนต้องแยกกันแหละเรา
เราไปกันไม่ได้
แล้วลูกศรนี่คืออะไรวะชี้ทางเหรอ
ไปด้วยกันไม่ได้ น่าจะเป็นชี้ทางว่าต้องไปปราบบอสตัวไหนไงปราบมอนตัวไหนถึงจะเนื้อเรื่องถึงจะเดินไง
อ๋อเห็น
ย่า เฮ้ยย่า เลงค่ะแล้วไอ้เกตไฟดำๆไอ้เกตไฟนี่มันคืออะไรวะไอ้ลูกไฟมันคืออะไรวะ
ลูกไฟไหน
ไอ้ตรงคล้ายๆไอ้ตรงข้างๆเกตชาร์จไอ้เกตพลังเราอะ
อาสาไง
ลอง
ไม่ใช่
กดไอ้นี่พร้อมกันดูดิ
มันก็เล่นกันนี่เฉยๆ slow motion เฉยๆเปลืองนะเนี่ย เปลืองกูเนี่ยเห็นไหมเปลืองกูเนี่ยไอ้กาแฟไหม
นั่นไงมันก็หมดเลยนะ
แล้วตอนมันจะแบ่งแล้วมันจะทำไอ้ลูกไฟมาทำไมวะ
นั่นแหละยังงงอยู่มึงทำมาทำไมเฮ้ยแม่งขึ้น
อย่าลูกเตะ จ้าจ้าจอโต อินาซุมะ11ผิดเรื่อง <laughs> มันถามว่าพี่เคยดูไหมเคยดูว่าดูเคยดูแก๊งการ์ตูนอยู่บ้าง
สนุกดีนะ
ก็หนุกดีไม่แย่ไม่แย่
เอ๊ะอินาซุมะซึบาสะอันไหนเวอร์กันวะ
อินาซุมะ
อินาซุมะ แม้เป็นเสียงเดียวกันเลยแม่ง
มีการใช้แบบเทพอวตารด้วยดิ
เอาง่ายๆซึบาสะคือเวอร์คลาสสิก
เวอร์คลาสสิก อินาซุมะคือเวอร์รุ่นใหม่
ปัญหาคือเด็กเขารู้จักซึบาสะไอ้นี่เปล่าวะ
อะไรวะ
รู้จักแหม
ซึบาสะยอดนักเตะใช่ไหม
ใช่มันนี้มันทำใหม่แล้ว
ไรเดอร์คิก
ตูม
ไม่โดนกันเลย
อะไรวะ
ไม่โดนใครเลยสัตว์
จะยิงลูกเตะหนึ่งลูกปาไปหนึ่งเล่ม
ไม่เตะไม่เข้าเลย กูเตะ
มีโล่
แล้วตกลงอินาซุมะกับปิงออฟเทนนิส
กากเลยทำไม
มันมีโล่ไม้นี่
ไหนเวอร์กัน
ฟินออฟเทนนิส
ที่เราเตะ
คือเอ็นซูมายังพอแบบว่าแบบเตะกันเป็นการแข่งขันไง แพ้คือแพ้ชนะคือชนะแต่อินเทนนิสนี่คือตีเอาตายบ้างนั่นแหละใช่ไหม
รับไม่ได้ตายแน่
รับไม่ได้มึงตายอะไรเงี้ย แล้วเรามาคุยเรื่องการ์ตูนเรื่องอื่นทำไมเราไม่คุยเรื่องไปนี่เลยวะ
ก็ไม่มีอะไรคุยไง
ก็จริงนะก็เกมมันมีแค่เนี้ยเกมมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
ไม่มีอะไรต้องพูด
เกมมุโซก็ต้องปล่อยไปเรื่อย
ไปไหนต่อวะพอนี่ก็ปิดนี่ก็ตันนั่นก็นู่น
เออแก
เออกูลืมกูมีม้านี่หว่าเอาม้ามาไม่ได้ม้ามาตรงนี้ไม่ได้
เอามา
แล้วป่าทำไมม้ามาได้อะ
มาได้แต่เข้าไม่ได้วะ ม้าแม่งไม่ได้ขึ้นบันได
เดี๋ยวนะป่าไปทางไหนเนี่ย
ไม่ขึ้น
กูทางเดียวกับมึงอ่ะแต่กูกำลังขึ้น
เองมาถูกแล้ว
อ๋อ
เองก็ส่งแผนที่เข้าไปดิ
ขี้เกียจกด
เราไปไหนยังไม่รู้เลย
มันไม่ชี้ให้ไปต่อนี่หว่า
นู่นอ่ะข้างบนอ่ะที่มัน
อ๋อกระพริบใช่ไหมโอเค
กระพริบกระพริบใช่ไหม
กลับมาแล้วฮ่า กลับมาจากไหนวะเนี่ยพวกนี้ มันโคลนนิ่งมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ยุคเป็นยุคสมัยที่ทหารต่างโคลนนิ่งกันขึ้นมาใช่ไหมอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
ยุคโนบุนากะมีการโคลนนิ่งกันแล้วเว้ย
สุดยอดโคลนนิ่งทหารมาสู้กัน ย่า จ้าเรียบร้อย เจ้าเจ้าเจ้าจ้า อ๋อมันกดอันนี้เล่นซ้ายเหลี่ยมสี่เหลี่ยมด้วยนี่หว่าใช่ไหม อ่าฮะป๊าบป๊าบแล้วก็เตะนี่เตะเป็นคลื่น เตะเป็นคลื่นอ๋อกูพุ่งได้กูพุ่งได้พุ่งได้เหมือนกันพุ่งได้เหมือนกันเออพุ่งได้เหมือนกัน เยเค อีเคทอร์นาเดโด ใช่ไหม
ประตูเปิดแล้วแต่รู้สึกจะเห็น
<laughs> ย่า อีเคทอร์นาเดโด อ๋อว่าไปงี้เร็วกว่าเดินเนี่ยกูว่า
นั่นแหละ
มันเลยรู้สึกว่าเนี่ยเปล่าเสียเปล่าจริงบางทีอะไรเงี้ยวิ่งไปโคตรช้าเลย ต้องไปไหนวะไปนู่นเหรอ
เหมือนว่ามันจะไม่มีเหมือนมุโซะเพราะอามุโซมันจะมี item drop มันเป็น item รองเท้าพอวิ่งเร็วขึ้น
มันก็ต้องมีดิจำได้ว่ามันก็มีไม่เหรอภาคกันก่อนก็มีพวกกูเคยเล่นภาคกันก่อนมา หรือมาจากโอแบบเพราะเล่นโอโรจิวะ กูไปถูกทางหรือเปล่า
ถูกทางถูกทางไม่ต้องลงต้องลงหมดเลย
โอเค เดี๋ยวนะกูสีเลยนะ
สีฟ้า
กูต้องลงใช่ไหม
ใช่กูก็ต้องลง
ตามนั้น โยชานั่นใครวะ
อ๋อใครคายิเมะ
อีกคนอีกคน
คายิเมะ
ไม่โผล่ในบาซาร่าใช่ไหม
ไม่น่ามี
จ้ะ
เป็นลูกของใครแล้ววะ
มึงรู้จักอีกเหรอเนี่ย
ก็กูเล่นโอโรจิมา
อ๋อโอเค แต่เล่นสามก๊กแต่เล่นสามก๊กแล้วแต่เล่นสามก๊กนี่เศร้าใช่ไหมผู้หญิงทุกคนมีเมียเป็นมีอันนี้ผัวหมดแล้วใช่ไหม
คือง่ายๆเออมีผัวมันเลย
<laughs> แน่นอนนี่เรื่องจริงนะในตัวละครในสามก๊กที่เป็นที่เราเล่นกันน่ะผู้หญิงทุกคนมีผัวหมดแล้ว เราได้แต่ดูอย่างเดียว
ขาย ผู้หญิงเราขายออก
แต่บอกตรงแต่พวกเราไม่เป็นไรแล้ว NTR ได้ใช่ไหมเออ พาเด็กพาเสียแล้วทีนี้กูชิบหายแล้ว
คายิเมะที่กูจำได้เพราะว่าขาวนี่เนียนมาก
ขาวเนียนมาก
เออพูดแค่นั้นแหละ
วงตรงชอบตรงวงแขนนี่ใช่เลยใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออ
วงแขนขาวเนียนเหลือเกินโอ้ยรำคาญกูเตะอย่าหนีกูสิวะเออ
เฮ้ยเจอตัวหลักแล้ว
เตะฮะ จะตูม ไปไหนละเอาหายอ๋ออยู่นี่ <laughs> เตะเสร็จไปไหนวะ มา
เอ้ย
กันทำไมวะกันทำไมวะ
ไม่โดนใครเอ้ยโดนดีว่ะ
กันทำไมวะโอ้ยโอเคมันกัดเฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้โจกูเกี่ยวคอแง่งกูทำไมเนี่ย
เอามึงเหรอไม่เห็น
กูกำลังจะเกี่ยวคอมันอ่ะมึงมาฟันมันทำไมเนี่ยว่านมชนหน้าเลยมาเจอกันเปล่า
มารับเตรียมตัวรับ
มาเฮ้ยจะปุ๊บโดดชนหน้า
ไปเก็บของกัน
ไหน
เดี๋ยวแม่งบอสก็อยู่นะ
นั่นแหละ
กลัวอะไรวะแค่นี้ได้ด้วยกันเลยน่ะ ไอ้ทงไอเทมอ่ะ กลับนี่หว่าใช่ไหม
ขึ้นบนขึ้นบน
เฮ้ยมันมีทางลับด้วยนี่ นี่ไงทางลับมันก็ที่เดิมนี่หว่า อ๋อมีมาอ้าวมีมาใครแกรทิปออโต้อ้าวมาหายไอ้เกตเรียกพอดีปะโถ
ใช้ม้าด้วยกันได้เว้ย
ใช่แต่
คือแบบม้ามันวับได้
ม้าแม่ง teleport ได้ ม้าแม่งโคตรเก่งเลย
มาบอกกูมีใบวับ
ไม่วับ แต่จริงนะถ้าเกิดถามพี่บอกตรงพี่อยากให้พวกไอ้เกมประเภทเนี้ยอยากให้มันลองไปทำเหมือนกับพวกแนว MOBA น่าจะทำน่าจะคุ้มนะกูว่า
ไม่ใช่ King of Fighter ใช่ไหม
แล้วพวกนี้มันไปคีปได้เลยใช่ไหม
เออพวกนี้เป็นคลิปได้เลยใช่เพราะว่าไปทำทำไม King of Fighter เป็นเกม MOBA King of Fighter เป็นเกม fighting มึงบ้าปะเนี่ยอะไรแต่พวกเนี้ย มึงพวกเนี้ยมันทำได้อะเป็นฮีโร่แต่ละตัวได้เลยอะใช่ไหมไม่ทำไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรพวกนี้แม่งโง่
แต่อย่าง มีตัวละครเยอะกว่าด้วย
เออเยอะกว่าด้วยแถมได้หลาย skill ชุดได้ด้วยชุดตัวละคร
อีกอย่างหนึ่งแบ่ง เหมือนกับอะไรวะเหมือนกับ โดตาที่ว่า มีฝั่งดีกับฝั่งชั่วใช่ไหมล่ะ
เอออันนี้ไม่มีอันนี้ยังไงก็ได้
ไอ นี่ก็เป็นอะไรวะเป็น โอโรจิ MOBA แบ่งฝ่ายสามก๊กฝ่ายเศษฝ่ายเซนโงกุก็ได้อะไรเงี้ย
เออ ฝ่ายสามก๊กฝ่ายนี้เออแล้วก็สู้กัน แล้วก็สลับตัวจะเล่นฝ่ายไหนก็ได้แล้วโอ้ยแค่นี้ก็มันแล้วใช่จริงๆไม่ได้โม้
คิดก็มันแล้วใช่ไหม
ไอ้พวกทีมงานที่ทำสามก๊กกับบาซาร่าแม่งโง่บอกอะไรนะยอดขายต่ำให้มีผู้หญิงด้วยนี่หว่า
มีดิ
อะไรนะ
ไอ้ทหารคีเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ๋อฐานหญิงใช่
เพราะบาซาร่าไม่มีไง
มาซาร่า
บาซาร่าผู้ชายล้วนเลยอ่ะ
ตื่นเต้นกันตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น น่าอย่างที่ว่าน้องบอกตรงพี่บอกคิดจริงๆว่าพวกนี้แม่งไอ้ผู้ที่ทำเกมนี้เลยแบบบอกอะไรนะยอดทุนยอดขายตกต่ำเตี้ยดินขายไม่ออกต้องมาทำแบบขายชุดเนี่ยมึงโง่เองเดี๋ยวนี้เกมสมัยนี้เขาทำ MOBA กันเกมที่ควรทำแม่งไม่ทำนะเว้ยเกมที่โอ้โห
เพราะว่าพวกสามก๊กมันก็มาทำแนวมูโซกันนี้มันก็เลยเกลื่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่มันเกลื่อนมันเบื่อเข้าใจไหมบางทีอะ
ส่วนพวกฮีโร่สัตว์ประหลาดอะไรก็ไป MOBA กัน
ใช่แล้วก็ขายได้ไงแล้วนี่ไม่ยอมทำโง่ไง เออ
ไปละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเฮ้ยลูกเตะนี่เท่ว่ะชอบ นี่โหสุดยอดมาอยู่ไหน แต่ระบบตอนขึ้นมานี่โอเคเลยกูว่า มันรู้สึกว่ามันไม่หยุดจังหวะไงมันขึ้นแล้วก็ฟุบไปเลยไงเอาแต่แค่เนี้ยโอเค <laughs> พามาได้แค่เนี้ย เลี้ยวไหนวะ
มันเข้าไม่ได้เดี๋ยวเนี่ยเลี้ยวออกนี่อะไรก็เรียกใหม่ก็ได้
ย่าเจ้าจ้ามา วับ <laughs> มา teleport <laughs> สุดยอดเบ้ยอ่ะ สุดยอดเบ้ยอ่ะเลี้ยวไหนวะเลี้ยวนี่ปะ
นี่ซ้ายซ้ายลูกศรแดงบอกอยู่
อ๋อมีบอสตามตูดมึงไปอยู่อะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ป๋าขอจัดไม้ตายหน่อยเร็ว
อยู่ไหนวะ
อยู่กับมึงนี่แหละ
อ๋อ
มาเอ้ามึงเสือกเดินออกไปซะงั้นน่ะ
เดี๋ยว เอากดผิด ไม่ได้เดินออกไปกูโดนปัด
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยมีนินจากิ่งด้วยเว้ยโห นินจาหญิงบอกว่าหรือพูดถูกพูดฟูวะ มันลุมกูจังเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังแท็บระวังแท็บระวังแท็บ
ระวังเยอะๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยนี่
เหี้ย
โอ้โหโหโหอย่า
อีกแล้วอ่ะ
ไปนู่นอีกแล้วอ่ะยังตีนี่ไม่เสร็จเลย
เอ้ยนินจาหญิงว่ะนินจาหญิง
จริงใช่ไหมอ๋อ
ได้เห็นไหม
อ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ากันสิมันหลายเรื่องจังวะเฮ้ยเดี๋ยวดิ กูยุ่งอันนี้อยู่เกี่ยวคอเอ้
อ๋อต้องสู้กับพวกคกไข่ฮิเมะเนี่ย
ย ได้ม้าใหม่ได้เลือดด้วย เฮ้ยเกี่ยวคอเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเถอะนะมาเกี่ยวชะชะเกี่ยวเถอะนะมากดเร่งมึงจะอะไรนะวะกูไม่เข้าใจ เร่งค่ะเอาดูเลื่อนเลื่อนมานี่เลยทีเดียว เย็ดเย็ดเย็ดยัดลูกเตะคอมโบย่าย่าไม่โดนใครเลย เออโดนลูกนี้โดนลูกนี้โดน ตายยังตายแล้วเฮ้ ย่า เป็นไงฝีมือเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอสเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องไปไหนวะ
เฮ้ย อันกู
อ๋อลงล่างลงล่างลงล่าง
ลงไหนแน่เนี่ยกูงงไปหมดแล้ว
กูเห็นทางแล้วปวดหัววะ
นั่นดิไปนี่แล้วกัน มันเจอบอสระหว่างทางตลอดเวลาเนี่ยกูขี้เกียจต้องมาคอยลงม้าสู้เนี่ยเข้าใจไหม โอ้ยโอ้ย เตะซ้ำเฮ้ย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 
เจอมาเมื่อไหร่ที่เลือดอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมป๋าเลือดเหลือครึ่งตลอดเลยวะกูเห็น
หัก หักไง
ในช็อปนี่เลือดแบบเต็มเต็มหรืออาจจะลดนิดนึงไอ้ป๋านี่เลือดครึ่งตลอดเลย
เล่นมูโซไม่เป็นไงเออ เนี่ยกู combo จนมุมบอสจนมุม
ไม่ป๋าบอกมันมัวแต่มองจอล่างไง
อยากเล่นนะดิ โอ้ยโอ้ยตันตัน โอ้ยตันตันจัดมาค่ะจัดมาจัดมาค่ะจัดมา
ป๋าเอ้ย ไม้ตายอ่ะใช้บ้างก็ได้ป๋าเอ้ย
ใช่มันกิดเรื่อยๆอยู่แล้วกดไปเถอะ
เต็มแล้วเหรอ
มึงเพิ่งรู้ตัวเหรอ
เออ
มึงบ้าปะเนี่ย
เนี่ยไอช็อปเต็มอีกแล้ว
เต็มอีกแล้วเห็นไหมตีบอสปุ๊บมันก็ drop มาอีกแล้วเห็นไหม
กูอยู่ไหนวะ
มูโซมันงี้แหละ ว่าแต่ป่าไปไหนแล้วกูต้องไปไหนเนี่ยกูงงตัวเองแล้วเนี่ย กูต้อง
ไม้ตายเต็มเต็มปุ๊บเสร็จใช้เลยเต็มปุ๊บเสร็จใช้เลยก็ได้
เนี่ยอย่า
มันเติมได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
ฟังกาแฟไว้กาแฟมันเป็นผู้รู้มันเป็นกูรูเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอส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 เฮ้ยเฮ้ยเอสเฮ้ย มึงมาอีกแล้วเหรออะไรนักหนาวะ
ลงอ๋อกูอยู่
อยู่ใกล้มึงอ่ะ
ใกล้กู
ไกลไกลกันใช่ไหมกูจะไม่มายุ่ง
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเป็นคลื่นลูกเตะคลื่น แล้วกาดเตะต้องเป็นท่าไหนวะ ไว้จ่อกาดไว้จ่อป้องกันมันต้องเป็นท่าไหนวะ
ไม่รู้อ่ะตีเรื่อย
เพราะว่ารู้สึกว่าสามเหลี่ยมแล้วมันเจาะกาดไม่เข้าอ่ะ
ต้องกันและสี่เหลี่ยม
การและสี่เหลี่ยม ไม่ใช่อ่ะ
นี่ งั้นก็ผิดเลยแหละจำ
ไม่
ๆการตี
ไม่ได้เลย
มันส่วนใหญ่มันจะมีบวกท่าแบบกดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมมันจะเป็นเจาะเกาะได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสามเหลี่ยมแล้วมั้งจำไม่ได้เลย
มันไม่เจาะเกาะเข้าใจไหมบางทีบางท่าไม่เจาะเกาะ
โดน target อยู่แถวมึงหมดเลยไอ้ช็อป
จ้ะ หน้าที่กูรู้แล้วแหละหน้าที่กูเยอะแหละไม่ต้องถามหรอกโอ้ย
นั่นคือ
จะเตะกูอีกนานไหมฮะ
ไม้ตายเลยเออ
เดี๋ยวต้องเล่นก่อนเพื่อความแรง แล้วกดทีเดียวนี่เห็นไหมเด้งไปเสยกวาด คลื่นพายุ มันบังคับยากจังเว้ย คือเพราะว่ามันเตะแล้วมันเป็น cut in ไงเราเลยไม่รู้ว่าเราเตะไปทางไหนไงบางทีอะถ้าเป็นพวกแบบภาคอย่างบางพวกมูโซของสามก๊กมันจะแบบหันได้ใช่ไหมนี่มัน
อ่า
ประมาณนั้น
หันยากไปหน่อยเพราะมัน cut in เข้าใจว่าเขาต้องการจะโชว์ตัวละครหญิงไง
ที่จริงสามก๊กภาคใหม่ๆมันก็คัดอินแบบนี้นะ
อ่ะฮะ ก็แหละกูถึงบอกว่ากูไม่ค่อยชอบบางทีไง cut in เยอะไปหน่อยนึง แต่ก็ต้องยอมเขาอะเพราะว่าเขาเน้นนะเน้นตรงนี้แหละ
ทำให้เราพอเล่นเกมนี้ได้อยู่
เย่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 ย่าใช่ไม่ต้องขายไม่ออกหรอกบอกไว้ก่อน
ใช่
ถ้าไม่มีงี้พี่ไม่ซื้อเล่นหรอกน้องบอกไว้ก่อน
กู
อ๋อโอเคโอเคโอเค
กูไม่ซื้อหรอก
<laughs> จะกลายเป็นแผ่น
ขนาดคนไม่มีPS3ยังซื้อมาเล่นนะดิ
จะกลายเป็นแผ่นกูซะแล้วใช่ไหม
เออ
กูต้องเลี้ยวนี่นี่หว่า
เฮ้ยมีหลับยังวะ
หลับแล้วปล่อยมันหลับไปมันจะไม่ต้องพูด
หลับจริงด้วย
บ่นเหลือเกินเรื่องเกมนี้เจอใครเนี่ยถือปืนด้วย ไอ้นั้นเปล่าไอ้ที่มันใช้ปืนแบบบาซาร่าป่ะโอ้ย
ไหนวะ อันนั้นตัวประกอบเนี่ยเหรอ
นั่นสินะ
เอออันนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว
อย่าเจ้ เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าใช้ตะปุ่มสามเหลี่ยมศัตรูก็จับเราไม่ได้ดิวะใช่ไหมจะว่าไปเพราะมันพุ่งเนี่ยดูดิ
อืม
มันจะไปสู้กันยังไงทั้งนั้นโอ้โหดูดิ อ๋อนี่กันได้กันได้กันไปกูกดแล้ว แล้วจะเลื่อน อย่าไอคิมัส เนี่ยโดนเนี่ยโดนเรียบร้อยกระเด็นไป อ๋อถ้ากดนี่ทีเดียวหมดเลยโอเคเปลืองที่หายเลย เปลืองเนาะทำไงดี
ไม่รู้เหมือนกัน
เย่เย่แล้วใครมาจอดม้าใกล้กูเนี่ยจอดระวังถอยรถไม่ได้เนี่ย
ก็ม้ามึงไม่เหรอ
ม้านี่ม้ากูม้าขาวนี่ม้ากูกูโดมึงมากูใช้อันเดียวกับมึงไม่ใช่เหรอ
แล้วม้าคนอื่นมาอันนี้ม้าใครวะ ม้าบอสป่ะ
น่าจะม้า มาบอสละมั้งพวกกูตีลงมา
ม้าบอส
มาบอสโอมาบอสไปไหม นั่นชนะดาบปะ
เออใช่คานาดาอยู่ที่เนื้อ
อันนี้ซานาดะ
ชนะดาบเวอร์ชันนี้ธรรมดามากจืดจืดมาก
แม่งไม่บ้าเลือด จืดมากเจอบาซาร่ามันบ้าเลือดเลย
จืด บาซาร่านี่แม่งแบบบ้าแม่งบ้าเลือดแล้วมึงมันเหลือเกินว้า โอ้ยกาตาสมาจะไม่มาบาซาร่าแม่ง พี่ก็น้องก็ฟังพี่คอมพี่บ่นเรื่องตัวละครของสองฝั่งนั่นกันก็มีจุดที่พี่ชอบจุดที่ไม่ชอบต่างกันไปเห็นไหมมันก็เป็นจุด
ประมาณนั้น
ขายว่าทำไมสองฝั่งนี้เขาถึงเป็นงี้
ก็นะเกม
นี่กูได้อะไรมาเนี่ยทำไมมันเตะเป็นสีเขียว
น่าจะเป็นบัฟ บัฟ
ว้าว
เห็นไหม มีบัฟตรงนั้นอ่ะ
เหมือนกับตัวเองแม่งโซไฮมากตอนนี้
เออ โอ้กูเจอซานาดะเองซะงั้น
มาเดี๋ยวไปหา อยากเจอพี่เขามานานแล้ว อยากจะขอสักครั้งอยากถามพี่เขาว่าสุขาอยู่หนใด <laughs> มาขึ้นไม่ได้ด้วยแหม ขึ้นมาตั้งครึ่งอันนี้แล้วยังจะต้องถามอีกเหรอ วู้วู้ว้าวว้าววู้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 ย่า จู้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 ป๋าอยู่ไหนป๋า
เชี่ยถีบมืด
จัดไม้ตายคู่หน่อยเร็ว
กูมึงใช้เมื่อกี้ไม่ทันแล้ว
ปัดโทตายแล้วเรียบร้อย
ซานาดะตายเหรอ
ตายแล้วมึงเตะเมื่อกี้โดนมาโถ
โอ้โดนได้ไงวะ เดทโดนได้ไงวะกูอยากรู้แค่นี้แหละ
ก็เชิญเตะโดนต่อไป
เอ๊ะตีกล่องข้าวไม่ได้
อ๋อนี่กูมีเงาด้วยเหรอ
มี
สุดยอด
เร่งความเร็วไง
อ๋อไม่รู้
คล้ายๆแพนซัมแต่เป็นสีน้ำเงิน
กูจะดูนม อย่ามุมกล้องอย่าหันกูกดมุมขึ้นข้างบนสุดๆแล้วยังไม่ยอมหันขึ้นนาทีโอ้ยเกมแม่ง เกลียดจุง โบนัสของมึงอ่ะกดไป ติงติงเย่12แหละ
ฮะ10เร็วจังวะ
มีท่าใหม่ด้วย
ข้ามเยอะไปไหนวะ
นั่นดิ
ก็กดสี่เหลี่ยมได้ยาวขึ้นนั่นน่ะ
ปุ่ม นั่นแหละแต่
มันเบื่อมันก็มีแค่นี้
เยอะไปไหนวะ
<laughs> ตึงตึง11เอ้ากูไม่ถึงมึงนี่หว่าไม่เท่ามึงกดเปิดให้หมด
โอ้
เปิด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 
มีแต่
เปิด
เปิดเปิดเปิดโอ
อาวุธขวา อ๋อ
แน่มาละ
้
มาเหมือนเดิม
มาเดิมมีอ้อมีค่าความเร็วค่า damage อะไรอย่างงี้ด้วย ไปกดไป
อยากรู้ว่าม้ามันมี up status ไหม
มีก็เหมือนม้าลิโป้ที่เราคุยกันเมื่อกี้
ไม่ใช่ up stat กูเห็นเลเวลขึ้นแล้วมัน up level ไงวะ
ก็ up ของมันเองไงก็ใส่ใช้เรื่อยๆไงกูว่า
มาเราสองคนชมรมวิจัยนม
เราสองคนมาชมรมวิจัยนม <laughs> นี่เปลี่ยนเรื่องเลยเนี่ย อ๋อ
โอ้
คิดอย่างนั้นจริงเหรอ
โอ้จริงๆเหรอ
นี่เราแบบไอ้นี่ก็แหนบ่นเหลือเกินเรื่องนม ข้าดูนมไม่ได้คือว่าข้าเหลนมไม่ได้ทำไมเหรอหน้ากากมันบัง
เจ้ายังอ่อนหัดนักเจ้าไปเปลี่ยนหน้ากากมันใหม่ซะ
เออ
หมวกนี้เท่อยู่แล้วข้าไม่อยากเปลี่ยน
ให้อยู่แล้วข้าไม่อาจ
แต่เจ้าก็ไม่อาจดูนมได้เหมือนกัน
เลนมได้เจ้าพลาดแล้ว
จุดเห็นไหมจุดจุดจุด
กูเครียดเลยมึง
ไม่ออก
พูดไม่ออกเลย
พูดกูเครียดเลย
เห็นไงล่ะ
มึงก็ใส่หมวกแบบกูมึงยังมาพูดอีกเหรอ
มันเปิดออกไงเห็นไหมข้างๆมันเปิดออก
ไม่ไอ้นี่ไงข้างข้างมันเห็นแต่นี่มันข้างๆมันยื่นขึ้นมาไงเออ
เห็นไหม
ไปเปลี่ยนหมวก
เห็นไหมหมวกข้าทำ
กู
เข้าใหม่ซะ
มาดี
หมวกข้านี่เลนมสบายเลยอะไรเงี้ยหมวกมึงเลนมไม่ได้
จ๋อยจ๋อย
จ่อยจ่อยจ่อย
จ๋อยจ๋อยจ๋อยเลนมไม่ได้จ๋อย อ๋อ
โอ้บอกดิ
ซูมซูมซูม
โอ้
นี่การเลนมระดับท่านแม่ทัพ
ท่านไม่ทับจะเลนม
ท่านไม่ทับบอก
ขอดูจัดเต็มเต็ม
ถ้าบอก ถ้าบอกมึงก้มบ่อยๆนะกูจะรอดู
นมเจ้าใหญ่มาก
แต่หน้าตาโอ้
ซูม
โอ้ไม่มีใครพูดอะไรเลยตอนนมมานี่
เออก้มดูนม
ดูอย่างเดียวเลย
ทุกคนต่างดูนม สุดๆจริงๆไอ้กระบินเตะ PS3
ไอ้วินที
เกือบ
เกือบแล้วเกือบ
เฉียวเฉียว
ถ้าเตะแผ่นกันหลุดออกมานี่มึงระวังไว้
คือมึงไม่ได้โดนคนเดียวช็อปกูโดนด้วย
โดนทั้งคู่อ่ะแต่
ขอดูนมนิดหนึ่ง
ข้าขอดูนิดนึง
โอ้ขอก้ม
ออกกลม
ขอ
ทำมีติ๊บค่านมเลย
อันนี้คือ
ป๋าให้ติ๊บเต็มที่
ขอบคุณค่ะ
ขอก้มดูนมครั้ง
แต่มันแต่งตัวมาซาบกันยังไงนี่จะว่าไปแต่ก็อะไรนะมันจะมีเรื่องของไม่รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาเรื่องของอะไรนะเรียกว่าอะไร feminism หรือเปล่านะแต่ว่าไม่หรอกมั้งเกมนี้ไม่มีปัญหาหรอกมั้ง นิดนึงแต่กูรู้สึกว่ามันดูมีโอกาสโดนไงไม่รู้แต่โอเคเดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวต่อกัน part หน้าว่านี้ชั่วโมงนึงแล้วโอเคแป๊บหนึ่ง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ